ครับ สวัสดีครับเนาะมื้อนี้ลุงนัยจะมารีวิวข้าวที่ลุงนัยตัดแล้วนะครับเนาะอาทิตย์ที่แล้วที่ลุงนัยรีวิวไปตอนตัดเนาะครับเนาะว่ามันยาวปานใดไปเบิ่งนำกันเลยครับ บรรยากาศก็ยามมื้อแลงแหละครับ ประมาณน่าจะสี่โมงประมาณสี่โมงแหละครับลุงนัยก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะมารีวิวให้เบิ่งว่าตัดแล้วมันดีแบบใดมันงามบ่ครับก็เบิ่งเอาครับว่ามันงามปานใดครับแต่ลุงนัยสิซูมให้เบิ่งเนาะครับเนาะอากาศมันจะครึ้มจักหน่อยเด้อครับเด้อฝนมันคือสิตกแต่ตอนเช้าแหละครับแต่ว่ามันลิ่นๆแต่ก็ตอนนี้มันบ่ลิ่นแล้วครับมันมันมืดๆครึมๆซื่อๆลุงนัยสิถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะตัดแล้วมันก็จะเขียวนะครับเด้อลุงนัยบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับนี่ลุงนัยก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยมาสองปีแล้วครับเพราะว่าลุงนัยเฮ็ดแบบอินทรีย์เนาะครับเนาะไอ้ไถกบฟางแล้วก็ลุงนัยก็มาปลูกมันอีกมันก็มีปุ๋ยมันต้นมันน้ำฟางอีกครับมันก็ซอยกันได้ครับข้าวที่ตัดแล้วมันสิมันที่ถอนยอดได้เร็วนะครับเด้อสำหรับมาท่านไหนที่บ่เคยตัดหรือกำลังสิลองตัดนะครับเนาะถ้าตัดก็อย่าตัดเกินเดือนสิงหานะครับเด้อช่วงกลางๆสิงหานี่น่าจะตัดตัดกำลังพอดีครับกลางๆเดือนสิงหาครับถ้าเลื่อยไปแล้วมันจะบ่ค่อยดีปานใดครับเพราะว่ามันสิเริ่มล้าแล้วครับอาจจะตัดได้อยู่ตัดสูงๆแหน่จักหน่อยคันตัดแล้วมันมีน้ำมีน้ำมันก็ดีครับเพราะว่ามันจะได้พวกหญ้าพวกเขามันก็เริ่มเปื่อยครับมันมีน้ำขังพวกใบเขานะครับเนาะใบเขาที่ตัดไว้อยู่ทางใต้นะครับเห็นไหมครับมันก็ถึงน้ำมันก็จะเปื่อยนะครับมันก็เป็นปุ๋ยอีกฝั่งนี้ลุงนัยตัดได้เจ็ดมือพอดีครับแต่ฝั่งหนึ่งน่าจะแปดมือครับเพราะว่าเขามันขึ้นเร็วถ้าเราบ่ตัดนี่บ่แม่นว่ามันสิได้สูงเลยครับเพราะว่าเขามันบ่ได้ถูกตัดมันมันสะดักแรงสะดักหยังซี้นะมันก็บ่ค่อยยาวครับคันเราตัดนี่มันสิถอดมันถอดยอดได้ยาวเร็วครับครับน่าจะได้เป็นศอกแล้วครับเพราะว่าลุงนัยตามที่ลุงนัยมองนะครับเนาะมันออกได้ยาวอยู่ไม่ใช่เบิ่งนะครับเนาะมันน่าจะศอกนึงแหละครับนี่ครับยาวอยู่ มันจะเขียวคือเขาใส่ปุ๋ยนี่แหละครับขันเขาตัดแล้ว มันจะเขียวงามครับ แต่ฟังทั้งพุ่นเพิ่นบ่ได้ตัดทั้งพุ่น หน้าติดกันแล้วครับบ่ได้ตัด เพิ่นก็ออกสีเหลืองๆแน่น้อย แต่ของลุงนัยเองก็ จะเป็นสีเขียวเบิดเลยครับ นี่ครับ ที่กระท่อมที่ลุงนัย รีวิวให้เบิ่งนะครับเนาะลุงนัยซูมให้เบิ่ง ครับ เขามันจะสีเขียวงามนะครับเด้อคันเขาตัดแล้ว ตัดแล้วก็ ทันมีน้ำปิดน้ำใส่เลยครับ มันก็ ซอยให้หญ้าที่เขาถือตัดแล้วมันก็หญ้ามันเกิดบ่ทันเขาหรอกครับ มันเกิดได้ซ่า เพราะว่าเขามันจะเกิดได้เร็วกว่าครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ อากาศมันครึ้มมันอาจจะภาพอาจจะบ่ชัดเจนปานใดเนาะ บรรยากาศก็งามอยู่ครับยามแลงครับ เดี๋ยวจังสั้นลุงนัยจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะแต่มีคลิปดีๆลุงนัยที่รีวิวให้เบิ่งอีกทีหนึงเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ